สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เย็นวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่ ที่ประชุมคุรุสภา ปรับขั้นตอนการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ กรณีเกิดเหตุล่วงละเมิดทางเพศในสถานศึกษาให้กระชับและรวดเร็ว นายณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคุรุสภาโดยมีคุณหญิงกัลยาโสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมการประชุม ซึ่งประชุมคณะกรรมการคุรุสภา หารือเกี่ยวกับการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ กรณีเกิดเหตุล่วงละเมิดทางเพศในสถานศึกษา โดยได้เน้นย้ำให้คุรุสภา บูรณาการการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาขั้นตอนในการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ให้มีความกระชับ และดำเนินการโดยเร็ว เพื่อไม่ให้บุคคลเหล่านั้นมีโอกาสกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ซึ่งอาจจะก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศซ้ำอีก ที่ผ่านมาการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนอาจมีความล่าช้า เนื่องด้วยกฎระเบียบและขั้นตอนต่างๆ แต่ทางกระทรวงศึกษาธิการจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสถานศึกษาไม่ได้ โรงเรียนต้องเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กทุกคน และเป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการที่จะต้องปลดล็อกกฎระเบียบต่างๆให้ทันเหตุการณ์ และไม่ให้มีความล่าช้า อันจะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจของพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย อย่างไรก็ตามที่ประชุมได้รับทราบผลงานการดำเนินงานของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาในด้านต่างๆ อาทิ การดำเนินงานด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ในปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานผลการประเมินตนเองของคณะกรรมการคุรุสภา ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม การให้ศูนย์การศึกษาพิเศษ เป็นสถานที่สำหรับฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียน และการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา ตามหลักสูตรที่คุรุสภาให้การรับรองของสถาบันอุดมศึกษา จำนวน สาม สถาบันเป็นต้น นอกจากนี้ที่ประชุมได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา และเห็นชอบแผนปฏิบัติงานของเลขาธิการคุรุสภา นายดิษกุลเกษมสวัสดิ์ ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการคุรุสภา พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีรายละเอียดระยะเวลาเป้าหมายภารกิจ ผลสัมฤทธิ์ของภารกิจ และตัวชี้วัดความสำเร็จของภารกิจอย่างครบถ้วน